เอ่อ
พัฒนาขึ้น
สิ่งที่ตัวตัวเองได้ หรือว่าพัฒนาขึ้นจาก จากการที่มาฟังธรรมะพ่อครูใช่ไหมคะจากการที่ได้มาอยู่ที่บ้านลาดเนาะก็คือมาอยู่มาอยู่ประจำเลยเนี่ยค่ะ ก็ เป็นคนที่ชอบฟังธรรมอยู่แล้วอะค่ะก็มันที่จะมาฟังธรรมพ่อครูอยู่เรื่อยๆก็จะได้สิ่งใหม่อยู่เรื่อยๆเหมือนที่อานิสงส์ของการฟังธรรมใช่ไหมคะ ก็เอามาพัฒนาตัวเอง เอ่อจากการที่มาตอนแรกๆก็ เป็นคนที่เข้าใจว่าเออเราก็มาล้างกิเลสเราใช่ไหมคะ มาล้างกิเลสมาลดกิเลส เราตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันเนาะกิเลสบางตัวเราก็ได้รู้เลยว่ามันติดมาหลายชาติอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะออกยากใช่ไหม แต่เราไม่ท้ออะค่ะเราไม่ท้อเรามาอยู่กับหมู่มิตรดีเพราะตัวเองเนี่ยมาอยู่เพราะคำที่ว่ามิตรดีสหายดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของศาสนาเนี่ยค่ะตัวเองได้พบคำนี้แล้วมาเพราะคำนี้เราก็เอามาระลึกเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอ๋อเรามาเพราะคำนี้นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามามามัวอยู่ในภพนะอย่ามาอยู่แต่ที่บ้านหรือทำอะไรอยู่แต่ที่บ้านเราก็ออกมาหาหมู่อย่างเงี้ยค่ะออกมาหาหมู่ออกมาฟังธรรมบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงได้แบบพอพอมาฟังธรรมบ่อยๆเข้าหมู่บ่อยๆเราก็ได้เป็นการขัดเกลาตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้ค่ะมันก็ทำให้เราแบบ เริ่มที่จะคิดว่าไอ้สิ่งที่ยากของเราอะ อ๋อเราก็ทำไปตามลำดับสิพ่อครูก็เน้นว่าจะต้องทำไปตามลำดับ เราก็เลยไม่ท้อค่ะทีนี้เราก็เริ่มทำไปตามลำดับมันพิจารณาทบทวนตัวเองทุกวันเลยนะคะ แทบจะไม่มีวันไหนที่ตัวเองจะไม่ได้ทบทวนตัวเองอะค่ะคือพ่อครูเน้นอะไรเราก็จะทำไอ้นั่นแหละสมณสิกมาศย่อยธรรมะก็จะหมั่นฟัง บ่อยๆนะคะท่านสมณสิกมาศก็จะบอกว่าให้เน้นทบทวนตัวเองเราก็ทบทวนตัวเองอ๋อเราต้องทำเป็นตามลำดับเราก็ ค่อยๆละกิเลสตัวที่มันง่ายๆก่อนเรา เราไม่ท้อแล้วค่ะทีเนี้ยเราจะไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากนะลดกิเลสเราก็ค่อยๆทำไปเนาะจะไม่ดูดายเลยค่ะวันนี้ลดอะไรได้ลดฝืนอะไรได้ฝืนใช่ไหมคะจนมันมาถึงณวันนี้ใช่ไหมคะวันที่ เรารู้รู้สึกว่าเออเราลดกิเลสได้พอสมควรแล้วเราก็พิจารณาตัวเองอีกว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อ๋อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของเรานะคะคือหลังจากที่เราได้ลดกิเลสมาตามลำดับแล้วเนี่ย เราก็ได้อีกตัวหนึ่งที่พ่อครูเน้นก็คือเกื้อกูลใช่ไหมคะการเกื้อกูลผู้อื่น แม้แต่ว่าตัวเองก็มาคิดว่า เราแม้แต่เราจะไปร่วมงานปันสุขหรืออะไรเงี้ยเออเห็นพี่น้องไปกันเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะว่าเอ้ยศีลแปดมาทำอย่างนี้ได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเราเข้าใจมากขึ้นจากการที่เราได้มาลดกิเลสเนี่ยค่ะว่า สิ่งที่พ่อครูเน้นก็คือเราต้องเชื่อมกับโลกข้างนอกเราต้องช่วยคนข้างนอกด้วยที่จะให้เขามาตามลำดับเหมือนกันเราก็ต้องมีการ เนี่ยค่ะมีสวนร่มโพมีอะไรอย่างนี้ปันสุขอย่างเงี้ยค่ะที่จะให้เชื่อมกับคนข้างนอกใช่ไหมคะเราก็จะเข้าใจมากขึ้นรวมทั้งตัวเองเนี่ยค่ะก็จะมีการมีจิตที่มันจะเกื้อกูลคนอื่นมากขึ้นรวมทั้งคนข้างนอกที่เขายังไม่เข้าใจพวกเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าเราควรจะตามลำดับกับเขาอย่างไรด้วยการ เนี่ยค่ะเราของตัวเองในฐานของกสิกรรมก็ทำกสิกรรมมามาแจกมาเข้า โต๊ะปันสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ค่ะเป็นธรรมะที่ที่ได้จากพ่อครูเพิ่มมากขึ้นมาตามลำดับนะคะขอบพระคุณค่ะ